สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ว่างนะครับ ก็จะมาสอนเรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยในเรื่องของการสภาเอสภาการพยาบาล ข้อสอบการพยาบาลผู้ใหญ่ เรื่องของ compartment syndrome น้องๆ น่าจะเคยได้ยินนะ เป็นภาวะความดันในช่องกล้ามเนื้อสูงนะครับ ออกข้อสอบบ่อยมาก ถ้าคือน้องๆจำได้ก็คือได้คะแนนไปเลย ส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุมันจะเกิดจากการที่มีบีเอ่อมีแรงบีบแรงอัดนะครับ ที่ทำให้กล้ามเนื้อมันเกิดแรงบีบแรงอัด เช่นพวกแบบคนไข้ที่ใส่เฝือกแล้วเฝือกรัดแน่นๆ พวกที่มีการบาดเจ็บแล้วพัน อี บี แน่นเกินไปเนี่ยครับ คือถ้าเป็นของต่างประเทศเขาก็จะให้จำ ห้าพี หกพี เจ็ดพี อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่maximum สุดมันก็คือ เจ็ดพี ครับ น้องๆจำก็จะได้คะแนนเลย P ตัวแรกคือ pain นะครับ ปวด ตัวที่ สอง คือ pallor แปลว่าซีด polar ผิวหนังเย็นนะครับ paresthesia ก็จะมีอาการชา pulselessness ก็คือคลำชีพจรไม่ได้ ส่วนใหญ่เขาจะคลำที่ไหนครับ บริเวณหลังเท้านะครับ แล้วก็ paralysis จะรู้สึกว่าอ่อนแรงนะครับ puffiness ก็มีบริเวณตรงนั้นมันบวมมันตึงนะครับสำหรับการรักษาถ้าถ้าเจอครับเจอแต่เนิ่นๆเลยนะ ก็รีบแบบคลายเฝือกออก ตัดเฝือกออก แล้วก็คลาย อี บี นะครับ หรือถ้าเกิดมันแบบเป็นหนักมากๆ เขาก็จะเอาไปผ่าแบบ fasciotomy นะครับ ก็คือเป็นการกรีดกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อระบายแรงดันตรงนั้นออกมานะครับ fasciotomy นะครับ ย่อมาจาก fascia ก็คือกล้ามเนื้อ otomy ก็คือเปิดออกนะครับกรีดระบายความดันออก ประมาณนี้นะครับน้องๆ ข้อสอบเรื่องนี้ก็คือจะออกไม่พ้นตรงนี้เลยนะครับผม ก็จำแต่ละ P ไปนะครับ สวัสดีครับ